มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งดงามทันสมัย เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงทอดพระเนตรแฟชั่นโชว์แบรนด์ดัง เมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2566 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จทอดพระเนตร แฟชั่นโชว์ คอลเลกชัน โอกูตู ประจำฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวปี 2024 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส งดงามและทันสมัย เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ทรงทอดพระเนตรแฟชั่นโชว์แบรนด์ดัง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ